สำหรับประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยวันนี้ที่ประชุมครม.มีวาระพิเศษจริงๆครับทางกระทรวงการคลังเนี่ยเสนอครม.จัดเก็บภาษีสินค้านำเข้า ชิ้นไหนราคาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไปเจอบวกแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้ไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
สรุปว่าเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการขาช็อปออนไลน์มากเลยครับคุณพยัคฆ์น้อยเตรียมเก็บภาษีนำเข้าสินค้าราคาต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อเรื่องนี้ต้นเรื่องมาจากไหนฮะทำไมเขาถึงว่าจะมาเก็บภาษีครับ
คือผมต้องบอกนะครับว่าเป็นความกล้าหาญนะครับ เป็นความกล้าหาญและเป็นความกล้าตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลนะครับ ที่เรียกเก็บภาษีนะครับ สินค้านำเข้าเนี่ยไอ้มูลค่าที่มันต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เห็นว่าจะเข้าที่ประชุมครม.วันนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้อัปเดตข่าวว่ามัน
ครับ
วันนี้จะไปถึงไหนนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยอย่างที่ทราบเนี่ยหลายคนก็พูดกันมานานหลายปีเนี่ย สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยที่เราปล่อยให้มัน ให้มันไอ้สินค้านำเข้าราคาถูกๆนะครับ จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาตีตลาดนะครับ ตีตลาดอะไรตีตลาดไอ้พวก ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในบ้านเรานะครับ
อืม
ก็พานแย่กันไปด้วยนะครับ สินค้าต่างประเทศเนี่ยเขาผลิต กันล็อตใหญ่ๆนะครับ โรงงานเขาขนาดใหญ่ ผลิตของได้มากๆชิ้นจำนวนมากชิ้น แล้วก็ค่าแรงเนี่ยอาจจะถูกกว่าบ้านเราด้วยนะครับ หรือ บางกรณีหลายบริษัทเนี่ยเขาเลิกกิจการแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเลหลังไอ้สินค้าพวกนี้เข้ามาในในบ้านเรานะครับ สินค้าถูกๆนะครับ สินค้าถูกๆเนี่ยผมพูดตรงๆเลยก็คือแหล่งที่มาก็คือมาจากจีนนั่นแหละนะครับ
ฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยปีหกหกเนี่ย สินค้า จากจีนเนี่ยทะลักเข้าไทยเนี่ยเขาบอกว่าเกือบห้าแสนล้าน
โอ้
นะครับ
เยอะนะ
เกือบห้าแสนล้านบาทในขณะที่ตลาดค้าปลีกในบ้านเราเนี่ย มูลค่าประมาณสี่ สี่ล้านล้านนะครับ แต่ว่าจีนเนี่ยสินค้าเข้าไทยเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเกือบห้าแสนล้านนะครับ สินค้าห้าตัวหลักของจีนมีอะไรบ้าง เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าครอบคลุมมากมายเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแบตเตอรี่อะไรขนาดเล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะแบบไอ้ไอ้ power bank หรืออะไรของโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
ถัดมาก็คือผักผลไม้สด ผักผลไม้ปรุงแต่งนะครับเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องใช้ในบ้านของตกแต่งบ้านของใช้ในครัวนะครับ เราจะเห็นว่าสินค้าพวกนี้บางอย่างเนี่ย มันไม่น่าถูกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่เขาขายได้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับ หรือต่ำกว่านั้นนะครับ และ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันมาขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ขายบนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย มากขึ้นกันเรื่อยๆนะครับเรียกว่าขายกันเกลือเลยนะครับจนถึงขนาดมีการเขาเรียกอะไรอ่ะเราจะเห็นว่ามีการมาตั้งโกดังสินค้าในประเทศประเทศไทยเนี่ยก็ไอของพวกนี้แหละนะครับของราคาถูก พันห้าร้อย บาทที่อาศัยช่องว่างทางภาษีไม่ต้องเสียภาษีอากรนำเข้าและภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับในขณะที่สินค้าจากไทยเนี่ยสินค้าไทยผู้ประกอบการไทยเนี่ยพวก เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆเนี่ย ต้องเสียภาษีตั้งแต่บาทแรก
อืมใช่
นะครับอันเนี้ยมันคือช่องว่างทางภาษีและการเขาเรียกอะไรอ่ะการเอาเปรียบผู้ประกอบการไทยนะครับหลายปีที่ผ่านมาผมผมเชื่อว่าสินค้าที่ขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันมาบูมเนี่ยช่วงช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับโดยเฉพาะอะไรครับ ช่วงโควิด นะครับคนออกจากบ้านคนออกจากบ้านไม่ได้ก็ซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์นี่แหละถูกต้องไหมครับ
ครับ
เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดโตนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ย ปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยมีแต่ตายกับตายนะครับสู้เขาไม่ได้นะครับ ของเข้ามาถูกแล้วไม่ต้องเสียภาษีอีกนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่าเป็นความกล้าหาญและเป็นการกล้าตัดสินใจของรัฐบาลนี้นะครับที่จะเรียกเก็บภาษีไอ้นำเข้านะครับสินค้าที่มันต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เรียก แวต นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติสินค้าหนึ่งร้อยบาทก็บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดบาทอย่างเงี้ย นะครับ แรกเริ่มเนี่ยเขาจะให้กรมกรมศุลกากรเป็นคนเก็บก่อนและหลังจากนั้นก็จะโอนมาให้ กรมเขาเรียกอะไรอ่ะ กรมสรรพสาเอ่ออะไรอ่ะกรมสรรพากรนะครับหรือกรมสรรพสามิตก็แล้วแต่เนี่ยแต่โดยหลักๆเนี่ยต้องเป็นกรมสรรพากรนะครับกรมสรรพากรก็ต้องไปเรียกเก็บตามเขาเรียกอะไรอ่ะผู้จดอะไรแพลตฟอร์มค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากรนะครับแต่เวลาสินค้าจะนำเข้าเนี่ยต้องเป็นเรื่องของกรมศุลกากรก่อนนะครับเก็บภาษีอากรนำเข้าสินค้าที่
ฮะใช่ใช่ครับ
มีมูลค่ามีราคาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ประโยชน์ได้สองเด้ง สกัดสินค้าไม่ให้ทะลักเข้าประเทศไทยมากเกินไป
ครับ
สินค้า คุณภาพก็ดีสินค้าไม่มีคุณภาพก็ดี สินค้าขยะเนี่ยมันจะสกัดไปได้เลยสองก็คือเป็นการเขาเรียกอะไร เอารายได้เข้าประเทศถ้าคุณคิดว่าคุณสินค้าคุณดีจริงเนี่ย มา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ารัฐนะครับ และอันดับสามก็คือ ช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในบ้านเราด้วยนะครับการแข่งขันเนี่ยมันจะได้เป็นธรรมมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยผู้ประกอบการไทยเนี่ยมันเสียภาษีตั้งแต่บาทแรกนะครับอันนี้ไปยกเว้นมาตั้งหลายปีแล้ว ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่เก็บเขาแล้วก็มาขายกันบนแพลตฟอร์มเนี่ยเรียกว่าเกลือกันไปหมดนะครับในช่วง
ครับ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมันตลาดตรงนี้มันก็เลยโตนะครับสินค้าออนไลน์ขายบนแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยโตมากนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยสินค้าจีนเนี่ยเกือบห้าแสนล้านบาทนะครับไม่น้อยเลยนะครับห้าแสนล้านบาทสมมุติถ้าเราเก็บแวตได้สัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหเป็นเงินมหาศาลนะ
ครับ
นะฮะลองคิดตัวเลขคำนวณคร่าวๆนะครับผมอาจจะคิดคิดไม่ทันตรงนี้นะครับ
อืม
ห้าแสนล้านแล้วเก็บแวตได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ไม่น้อยเลยนะ แล้วก็เป็นการสกัดสินค้าด้วยผมว่าควบคุมมาตรฐานสินค้าไปในตัวด้วยไม่ใช่อะไรก็ เลหลังมาหรือว่าปิดโรงงานมาแล้ว ปลายทางมาให้บ้านเราเป็นเอาขยะสินค้าเนี่ยมาอยู่บ้านเรานะครับแล้วก็ช่วยผู้ประกอบการ เอ็ม อี ด้วยให้เกิดการแข่งขันแบบอย่างเป็นธรรมมากขึ้นนะครับดังนั้นผมจะบอกว่าดีแล้วที่รัฐบาลกล้าตัดสินใจแบบนี้ไม่งั้นในระยะยาวต่อไปเนี่ยลำบากแน่นะครับมันจะไม่ไม่ใช่แค่ห้าสินค้านะครับไม่ใช่แค่อะไรอะเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าเครื่องใช้ในบ้านตกแต่งบ้านเนี่ยมันต่อไปมันจะมีอีกเยอะมากมายเลยนะครับแต่พอมีกำแพงตรงนี้กำแพงภาษี ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณต้องเสียภาษีนะผมเชื่อว่ามันจะช่วยสกัดกั้นแล้วก็คัดกรองสินค้าได้เยอะเลยครับผม
ห้าแสนล้านเก็บแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็สามหมื่นห้าพันล้าน
ถูกต้องครับ
แต่ว่า
แล้วก็ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็ช่วยสกัดสินค้าด้วยไงนะฮะไม่ใช่ว่าใครนำนึกจะเอาอะไรเข้ามาขายก็ได้อย่างที่ผมบอกอะทุกวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็นึกออกนะครับนึกภาพออกสินค้าที่มันเป็นขยะ
ครับ
นะครับเราคุ้นกับว่าอะไรนะขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับปลายทางคือบ้านเรานะครับบางบางที่เนี่ยโรงงานเขาจะเลิกกิจการแล้วก็เลยขายถูกๆนะครับไม่รู้จะไปไหนก็มาบ้านเรานะครับอย่างเงี้ยอ่ามันเป็นสภาพนี้ก็เยอะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าเราเก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงเนี้ยความเป็นธรรมก็จะเกิดแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในบ้านเราด้วยครับผมอย่างที่คุณบอกอ่ะ ห้าแสนล้านเก็บได้ สามหมื่นล้านเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเยอะนะนะครับผมผมก็เชื่อว่าจะทำให้อะไรต่างๆมันดีขึ้นครับผม
ก็ในมุมคุณพยัคฆ์น้อยเราเข้าใจแล้วแหละว่าช่วย เอส เอ็ม อี ด้วยสร้างความเป็นธรรมด้วยแต่ว่าก็มีคนเป็นห่วงอีกว่าเอ๊ะมาเก็บช่วงนี้เนี่ยคลังถังแตก งบไม่พอจะใช้ดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกันหรือว่ามันเกี่ยวกันฮะคุณพยัคฆ์น้อย
มันมันมันไม่เกี่ยวเลยครับมันไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันไปผูกโยงกันคนละเรื่องไม่ได้ไม่ได้ถังตรงถังแตกเลยฮะรัฐบาลเขาไม่มีคำว่าถังแตกหรอกนะครับเขาก็ยังเก็บภาษีอยู่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีภาษีก็เก็บได้น้อยลงนะครับผมว่าตรงนี้เป็นการขยายฐานการเก็บภาษีให้มากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
อ่าคือคือคือเราเนี่ยจะได้เก็บภาษีได้มากขึ้นนะครับสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ไปเก็บคนไทยอะไรต่างๆนานาผมเชื่อว่ามันมันอย่าไปโยงกับเรื่องเขาเรียกอะไรถังแตกหรือไม่ถังแตกไม่เกี่ยว ถังไม่ได้แตกหรอกแล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เรื่องว่าจะต้องเอาเงินตรงนี้มาโปะตรงนั้นนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเงินมันก็เข้าคลัง ก้อนเดียวกันเนี่ยงบประมาณรายจ่ายประจำปีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการเก็บภาษีอีกชนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ว่ารัฐบาลถังแตกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเขาไม่เก็บนี่นะครับเดี๋ยวคนก็มาโวยอีกว่าเฮ้ยรัฐบาลปล่อยเนี่ยให้ให้มันเสียภาษีไม่เป็นธรรมลักหลั่นกันนะครับสินค้าต่างชาติเข้ามาตี
อืม
สินค้าไทย เอส เอ็ม อี ไทยอยู่ไม่ได้เพราะว่าถูกเอาเปรียบเงี้ยมันมันก็มีข้อครหาอย่างนั้นอีกนะครับเขาก็เลยต้องทำอย่างเงี้ยเขาตัดสินใจแบบนี้ผมผมเชื่อว่าถูกแล้วนะครับผมเชื่อว่าผู้ประกอบการ
อืม
เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยนะครับแล้วถ้าบอกว่า สินค้าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเสียแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็เชื่อว่ามันมันไม่ได้มากมายอะไรนะครับสำหรับสินค้าจากต่างประเทศทุกวันนี้เราเติมน้ำมันเราไปกินข้าวร้านอาหารเนี่ยเราเจอแวต
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับคุณ
อ่าใช่ใช่
คุณคุณคุณไม่ได้ดูบิลน่ะถูกป่ะ
ใช่ใช่
เติมน้ำมันคุณก็โดนแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเติมน้ำมันเท่าไหร่ห้าร้อยพันนึงอ่ะถูกป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ถึงไม่ถึงพันห้าไปกินข้าวร้านอาหารนั่นๆน่ะไม่ถึงพันห้าคุณก็โดนแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
อืม
ถูกไหมเราเราจะไปโกหกตัวเองทำไมอ่ะถูกไหมครับ
ครับ อ่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกรอบวันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ